ในปี 2565 การหลอมรวมของบ่อนคาสิโน ฟอกเงิน คอลเซ็นเตอร์ การค้ามนุษย์เนี่ยมันปรากฏชัดมากเลยในฟิลิปปินส์ มีการบุกเข้าไปสถานที่ให้บริการพนันออนไลน์โหยเจอแบบสารพัดเรื่องเลยนะ คนถูกคุมขัง เหมือนกับที่ต่างชาติอะเจอคนต่างชาติ โดนทรมาน การค้ามนุษย์ทุกอย่างเลย อันนั้นอาจจะเป็นอยู่ในช่วงของพื้นที่ที่เป็นเศรษฐกิจพิเศษ แต่ปรากฏว่าอีกเดือนหนึ่งบุกเข้ามาอีกที่หนึ่งอยู่ในกรุงมะนิลา โอ้โห คราวนี้ใหญ่โตมากเลย ช่วยคนออกมาเกือบ 3,000 คน เป็นคนต่างชาติอยู่1,000กว่าคน เป็นคนฟิลิปปินส์ด้วย และในคนต่างชาติ1,000กว่าคนนั้นเนี่ยมาจาก 17 ประเทศ และอีกเรื่องหนึ่งที่ขึ้นชื่อมากเลย พอไปเล่นพนันแล้วเนี่ยติดหนี้ติดสิน เพราะว่าการกำกับดูแลที่ไม่ดีมันปล่อยให้มีการให้กู้กันได้ มันก็มีการทวงหนี้ แล้วก็มีการเอาไปซ้อม เพราะฉะนั้นมันจะมีการลักพาตัวเรียกค่าไถ่ทำนู่นทำนี่เยอะแยะไปหมดเลย เพราะฉะนั้นรางวัลเดินออกจากบ่อนก็โดนจับ เพราะว่าคนรู้นี่ว่าใครที่ได้เงินไปเยอะ ก็โดนจับไปเรียกค่าไถ่ และจนถึงวันนี้เนี่ยนะคะสุดท้ายแล้วประธานาธิบดีมาโกสจูเนียร์เนี่ยต้องประกาศเลิกพนันใบอนุญาตพนันออนไลน์ทั้งหมด ยกเลิกให้เสร็จสิ้นภายในธันวาคมปีที่ผ่านมา แต่จนขณะนี้เราก็ยังไม่รู้ว่าคณะกรรมการเรื่องการฟอกเงินเนี่ยปลด list หรือยัง